และนี่คือว่านหางจระเข้ที่จะใช้ลดอาการผิวไหม้แดด แต่ต้องทำการกำจัดยางเหลืองๆออกให้หมดก่อนนะคะทุกคน สำหรับตัวเจ๊ไก่เองก็จะแช่ไว้ในน้ำเกลือประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็นำมาพอกหน้า ล้างหน้าทำความสะอาดออกให้เรียบร้อย บอกเลยว่าว่านหางจระเข้ช่วยลดอาการผิวไหม้แดดได้ดี นอกจากนั้นแล้วมันยังช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวฝ้ากระจุดด่างดำ หรือแม้กระทั่งใครที่รู้สึกว่าเป็นสิวเป็นฝ้ามานาน เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาจักที ลองเปิดใจให้กับน้องว่านหางจระเข้ดูค่ะทุกคน และนี่คือ 5 วันที่เจ๊ไก่พอกว่านหางติดต่อกันเลย คือนำมาทาวนๆแบบนี้โดยที่ไม่ได้ผสมอะไรทั้งนั้น พอกทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่สำหรับใครหลายคนที่ไม่เคยใช้น้องว่านหางจระเข้มาก่อนเลย ให้ทดสอบความแพ้ว่าตัวเองจะแพ้หรือไม่ที่ท้องแขนของทุกคน คือทาทิ้งไว้เลยประมาณ 10-15 นาที ถ้าไม่ขึ้นผื่น ไม่คัน ไม่บวม ไม่แดง ก็แสดงว่าสามารถพอกน้องว่านหางจระเข้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าหมู่เจ้าย้านแพ้ ให้ล้างยางเหลืองๆออกให้ดี และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดกลัวแพ้ก็ไม่ต้องใช้แบบสด ให้ใช้เป็นแบบกระปุก 100% แทนก็ได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับตัวเจ๊ไก่คือชอบแบบสดมาก คือมันประหยัดเงิน และที่สำคัญก็คือแบบสดมันได้คุณค่าจากว่านหางแท้ๆ 100% ค่ะทุกคน บอกเลยว่าว่านหางจระเข้ ถ้าใครมีอาการแบบแสบร้อน เนื่องจากการตากแดด หรือว่าเจอมลภาวะต่างๆ ให้ลองเปิดใจให้น้องว่านหางจระเข้ได้ และนี่คือหน้าที่เจ๊ไก่พอกไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะรู้สึกแห้งและหน้าก็ตึงมาก นอกจากจะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระรอยดำรอยแดงแล้ว ริ้วรอยต่างๆ น้องว่านหางก็ยังสามารถอีกนะคะทุกคน นี่แหละคือหน้าที่เจ๊ไก่ใช้ติดต่อกันเป็นเวลา 5 วัน เจ๊ไก่บอกเลยว่าสูตรนี้ดีประหยัด แถมไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวจ้ะทุกคน บอกได้เลยว่า very good มากจ้า